สุดท้ายของแม่ยวนค่ะ
นะครับจากพี่เจนมาไปแล้ว อันนี้
กสิว่าแม่อยุดอกเพราะว่าฉัน51 ปีแล้ว ฉันสลาภาพ
แม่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 
บ่เบิ่งได้เบิ่งกระโปรงบ่ได้ว่าเฒ่าได้นี่เบิ่ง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 
ไม่ได้สวยแค่ในรูปนะครับ
อาจารย์ในปากหวานนี่แล้วท่านโดนเธอนั่น
ผมตามหาอยู่
ปากหวานที่สุด
ผมเห็น TikTok แล้วคราวนี้ผมก็มองว่าใคร
นี่ คือรูปแม่เธอ
เป็นยังไง
นี่ จะแม่ยวนนะครับ สิ่งที่แม่ยวนอยากจะบอกนุกและปายคือปฏิบัติตน เช่นนี้ต่อไปเสมือนเกลือรักษาความเค็มแม่จะบอกตลอดเลยแม่ว่า
ใช่
รักษาความเค็ม
รางวัลจากการไลฟ์แม่มอบให้หนูความรักที่มี แปลงเป็นเงินให้หนูหน้าหนูรักลูกทั้งสองคนนะคะคำแพงขอบคุณนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นรางวัลที่แม่โอ้ไลฟ์ TikTok
ใช่
เมาม้อยหอยกาบ
อ๋อใช่จ้ะ
เมาม้อยหอยกาบ
เดี๋ยวสักวันหนึ่งนุกก็คงเดี๋ยวนุกจะเข้าไปให้มันทันให้เวลาแม่อยู่
ไปป่วน
ครับ
โอเค
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ